รวมบ้านที่เราจัดส่งและติดตั้งเดือนมีนาคม บ้านที่ติดตั้งสีขาวลอนต่ำ ที่แรกเขตห้วยขวาง ลูกค้าใช้ทำหลังคาบ้านชั้นสองครับ หลังนี้มีแพลนเปลี่ยนมาใช้ของเรา เพราะไฟเบอร์กลาสอันเก่า ขึ้นตะไคร่น้ำและร้อน เขตทุ่งครุอันนี้ภาพก่อนติดตั้ง อันนี้หลังติดตั้ง ลูกค้าทำโรงรถและกันสาดหน้าบ้านและส่วนที่ต่อเติมข้างบ้าน เรามาดูโครงการหมู่บ้านกันครับแถวปราจีน บ้านทรงนอร์ดิกบางบริเวณน้ำอาจสาดเข้าได้ง่าย เราจัดส่งถึงที่พร้อมอุปกรณ์ มีเสื้อแถมเมื่อสั่งถึงยอดที่กำหนดเอาไปเลยฟรีๆ ไปดูหลังติดตั้งกันครับ หลังนี้ใช้สีเทาลอนสูง ดูโมเดิร์น ติดตั้งง่ายแค่ยิงสกรู ลอนเว้นลอน แปเว้นแป ส่วนที่นี่โปรเจกต์โรงงานใช้หลังคาของเราหลายโรงทำเป็นผนังและหลังคา เพราะหลังคาเราทนสารเคมีได้หลายชนิด ไม่เป็นสนิม เหมาะใช้ระยะยาวจัดส่งไวบริการดี ไว้ใจ Besser สนใจสั่งซื้อได้ที่คอนแทคด้านล่าง หากกดไลค์ด้วยนะครับ